คู่ที่เพิ่งจบลงไปนะครับเพื่อนตำรวจเจอกับ TOT ครับจากเมนสเตเดียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพื่อนตำรวจบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับใช้โค้ชแต๊กอรรถพลบุษปาคมมาทำพร้อมโค้ชใหม่และแผนใหม่ด้วย ดู TOT คนยิงคือโคคิคูนะครับได้สับด้วยขวาบอลไปชนเสาเต็มๆ
ลูกนี้น่าจะเข้าประตูมากนะครับแต่ว่าเสาช่วยไว้
จังหวะขึ้นริมเส้นครับอดุลหมื่นสมานของเจ้าถิ่นแปะเข้าในแล้วธนพัฒน์ณท่าเรือวางและสรัญยูอินตราชชงแล้ว 1-0 ครับ นาที 18 เพื่อนตำรวจออกนำจากมิก้าเมอร์ซี่
บอลลูกนี้วางตามสูตรนะครับจากอีกฝั่งโยนครอสมาอีกฝั่งแล้วก็หม่งทะแยงกลับไปอีกฝั่งแล้วก็คนอยู่กลางประตูนะครับคนทำประตูด้วยลูกวอลเล่ตรงนี้
สวยงามครับเมอร์ซี่ซัดให้เพื่อนตำรวจออกนำเล่นกัน3คนนะครับธนพัฒน์จังหวะเดียวหมดเลยครับสรัญยูแล้วก็เมอร์ซี่ นำ 1-0 ครับเพื่อนตำรวจหลังจากนั้นมาอีกครับมาอีกโอกาสเยอะมากดูลากมาแล้วยิงบอลไม่ตรงครับเมอร์ซี่อีกหนหนึ่ง เกมสวนมาเนี่ยวิ่งกันอุตลุดเลยครับฝั่งเพื่อนตำรวจดูสุรชาติสาลีพิมพ์ลากมาเองขวามีสรัญยูแต่ยิงแล้วบอลกระดอนหลุดไปไหนไม่รู้ครับโอ้โห
คือเลี้ยงมาไกลตรงนี้นะครับ
ครึ่งแรกเพื่อนตำรวจนำ 1-0 ครึ่งหลัง TOT ดีขึ้นครับ มีปรับเปลี่ยนตัวเล่นในช่วงท้ายๆครึ่งแรกปรับ2คน แล้วดู จิรณัฐนนทเกตยิงครับ บอลติดเซฟของภัทระ คราวนี้เปลี่ยนฝั่งเป็น TOT ซ้ายไปขวาบ้างนะครับอเล็กซ์รูเวล่ามองแล้วตักเพื่อจะ 1-1 เอาจนได้ครับนาที 54 ลอยมาคนเดียวเลยครับจังหวะโหม่งของสุภกิจเนียมคง
ครึ่งแรกเห็นตอนแรกแบบเป็นแบ็คขวานะรู้สึกเป็นบิงทางขวา
ครับ นี่อาชีพเก่า
อาชีพเก่าเป็นศูนย์หน้าแล้วครับ
โอ้เข้ามาในแล้วหม่งคนเดียวเลย
ช่วงนี้เก่งจริงๆสุภกิจ
สกอร์ 1-1 เพื่อนตำรวจก็พอโตนตีเสมอเป็น 1-1 ก็ฟื้นแล้วครับแล้วเมอร์ซี่มาสุดเส้นหลังเปิดมาดูถึงสแลนยูอิตาลัดยิงครับโอ้โหบอลไปติดหลังของศิลนันท์นนทเกต
เพื่อนซีเก่าแล้วครับ
ครับ
เก็บตัวทีมชาติ17 ปีมาก่อนด้วยกันนะครับแหมรู้ทางกันดี
ยัง 1-1 เพื่อนตำรวจลุยต่อครับจากลูกเตะมุม วางมาเสาไกลถอยมามงจนนัดเคลียร์ได้บนเส้นครับเคลียร์ได้บนเส้นสกอร์ยัง 1-1 อยู่
เนี่ยถ้าเป็นข้อดีของคนที่ยืนที่เสาประตูสองฝั่งของเกมรับนะครับเนี่ยทำไมยืนอยู่เรียบร้อยครับ
คราวนี้ทีโอทีบ้างครับทีโอทีวีระวงศ์มองแล้วปั่นครับ ดูเก็บแถว2ดึง ยิงไม่ได้หันกลับมาเจอพอดีครับโอ้โห
โอ้โห
สวยจริงๆครับ 2-1 ตรงนี้
คือยิงไกลนี่ต้องยกให้ TOT เลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่มาทุกรูปแบบฮะ
น่าจะเป็นสุภกิจเนียมคงนะครับแม่
ครับ เป็นสุภกิจ
สอนมา3 ปีที่แล้ว
นาริลูกศิษย์ใช่ไหมฮะ
<laughs> มาออกฤทธิ์หรือไงสุภกิจ
<laughs>
คือตอนนี้จะเอาไปใช้งานนี่ไม่ทันแล้วนะฮะ
ไม่ทันแล้วครับแม่
อ๋อ นี่โค้ชอุ้มพูดอะไรเป็นนัยยะป่ะฮะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> แล้วเนี่ยท้ายเกมเพื่อนตำรวจมาได้ลูกจุดโทษนะครับ เนี่ยครับแฮนด์บอล เพื่อจะตีเสมอเป็น 2-2 โดยธนาชนะบุตรตัวสำรองนะครับของเจ้าถิ่นธนาวิ่งเข้ามา ยิงติดเซฟก่อนแต่อัดนันมาเร็วครับ 2-2
ลูกนี้สังเกตธนานะครับมองผู้รักษาประตูเห็นวีระจะไปอีกฝั่งแล้วยิงไปอีกฝั่งแต่เบานะวีระหลอกมาสวยงามมากดีนะครับที่ บาราคัสเองเรียกเข้าไป rebound ได้
ครับ
วีระก็เหมือนจะหลงเหมือนกันครับแต่สุดท้ายแล้วนี่ยึกกลับมาทันโอ้โหแต่น่าเสียดายฮะ
ครับ 2-2 รู้เพื่อนตำรวจนะครับเกือบจะเปลี่ยนเป็น 3-2 ติดเซฟวีระเกิดพุทธาครับธนาชนะบุตรโอ้โห
ลูกนี้ต้อง
คือถ้าเข้าไปนี่ตามสคริปต์เลยนะครับคุณเวียกุล
ชมวีระนะครับออกมาเร็วมาก
สุดท้ายก็แบ่งไปทีละแต้มครับเพื่อนตำรวจกับ ทีโอที เอสซี